ใครใครใคร
งานยัง
ไม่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 ใครใครจ้างคุณสมจิตบอกดิ
ตีกูอาบเองกูไม่ได้นวด
เอ้ยฉันรับงานให้แกยี่สิบบาทเอาเปล่า
มึงใหญ่มันตื่นไอ้
เออรับงานให้เองยี่สิบบาท
มึงจะเดินกูมองเห็นเลย
ยี่สิบบาทเอาไหม
กูเดินออกมาแล้วนะกูไม่ยุ่งเกี่ยวพวกมึงอย่าเปิด
เออไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเอาเมื่อเช้าเมื่อเช้าใครจ้างเท่าไหร่
กูไม่อยากให้มึงนะไอ้แตกด้วย
อะ เออ
กูไอ้นี้กูมีที่ไหนอ่ะ มึงบอกเจ้าใครได้ยินมึงเลยปากกูจะแตก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะพี่ชายกูมาไหม
เออมันเป็นยังไงวันนี้ของมันขึ้นไง
ไม่มาช่วยกูอ่ะ
มันเป็นยังไง
ไปไม่ได้กูไม่เคยให้ทางน้ำสองรูเลย
เออมันเป็นยังไงเป็นยังไงคุณสมจิตบอกเราดิ
กูจะกลับบ้านมึงจ้างกูไปอาบน้ำแล้วเอามาเอาเงินแล้วมาหอมดูสิผม
เฮ้ยมีการ
กูด่ามึงที่ไหนแท็กซี่กูก็ไม่ให้มึง
เฮ้ยอาบน้ำมีการจ้างกันด้วยเหรอ
มึงคือคนช่วย
ใคร เอ้ยใครใคร อะ
ไปอาบน้ำแล้วไม่จองให้
ทำไม
ผมพูดเล่นอะครับ
ทำไม
ก็เอามาดิพี่
ผมพูด
เอ้ยไม่คุณพูดเขาดีๆเขาจะให้เงินคุณ
ไปหวัดดีเอาไง
อ่ะคุณพูดเขาดีๆก่อนอย่าเพิ่งพูดเขาดีๆก่อนคุณต้องพูดเขาดีๆคุณสมจิตเขา
แก้มที เขาพูดว่าไงเงียบก่อนเจอออกไม่ได้
เออคุณพูดเขาดีๆจะให้คุณให้เงินเขา
จะให้ไม่ให้
จะให้เนี่ยไง
เออมา
เออ
เดี๋ยวพูดดีๆก่อน
พูดดีๆกับเขาสิ
พูดยังไงก็บอกดิถ้ากูไม่เอาก็ได้เออกูต้องกลับบ้านกูมึงนอกไหมกูต้องมาแบบตัว้กู
เฮ ยเพื่อนถ้าพูดเขาดีๆเนี่ยเขาจะให้ตังค์คุณน่ะ
มึงเงียบนะ ไม่ได้เปล่าไว้เหี้ย
เออคุณพูดเขาดีๆดิ
กูไม่พูดไม่ให้มันได้เงินกูอ่ะ
เออเอาถ้ามึงพูดไม่ดีเขาก็ไม่ให้
กูก็ไม่เอา
พูดมันให้มัน
ห้องน้ำที่บ้านกูกูอยากให้
เออมันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเป็นจะตายไหมจะเอาของมึงอ่ะ
เออ มันเป็นยังไงล่ะ
มึงเป็นยังไงอ่ะมึงทำอะไรกูอ่ะ
เออเอาเอาไงเอาไง
กูไม่เอามึงเอามาให้กูก็ไม่เอาให้กูพูดกากตีกูออกได้
เออ เออมันเป็นยังไง
มึงเป็นยังไงอ่ะ
เออแล้วจะเอาไหมยี่สิบ
กูไม่เอากูให้มึงเอามาดิเงินมึงอีกนะ
เออไม่เอาก็ เออไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ไม่เอาได้ไงอ่ะ
เออเอาไปพูดจาดีๆดิ
เอามาให้สิถ้าไม่ให้ก็บอกเขาเขาเจ้าของเงินพูดไหมกูต้องพูดพวกมึงเหรอ
พูดพูดจาดีๆหน่อย
กูจะกักแล้ว
พูดดี
ไม่ได้ลุงปาออกมาเลย
พูดดีๆกับผมสิ
เออเห็นไหม
ถ้าอยากได้เงินก็ต้องพูดดีๆ
เออเป็นยังไง
ถ้าพูดแบบน่ารักน่ารัก
เออทำได้ไหมคุณสมจิต
ไม่น่ารักไม่ไม่ไม่ให้แล้วไม่มีให้แล้วถ้าไม่น่ารัก
เออคุณทำได้ไหม
กูก็ไม่เปิดกูไม่เอาอ่ะเอาไปดิ
เนี่ยจะให้อ่ะ
เออ
กูไม่
อุตส่าห์
เออ
เอา
อุตส่าห์อุตส่าห์จะมาให้แล้ว
มึงโทรออกเอา
ไม่ใช่อุตส่าห์มาให้แล้ว
เขาจะให้คุณยี่สิบบาทนะคุณพูด
กูไม่ต้องรวยกูไม่กลัว
ไม่ใช่
เออ
พูดพูดดีๆก็พอแล้ว
กูไม่ไปมึง กูไม่เอาถ้าให้กูกัดตีคนกูไม่เอา
เออ เออ
ญาติกูมีชื่ออะไรจะโดนพวกเอามืออ่ะ
เออเออ
ไม่ใช่แค่พูดดีๆคำเดียว
กูไม่พูด
เออ อ่าไม่พูดก็ไม่ได้
กูก็ไม่ได้กูไม่ให้อ่ะ
เออเขาก็ไม่ให้ไงถ้าพูดจาไม่ดี
กูไม่ได้แทงเราอย่างเงี้ย
เออ
มาเนี่ยมันอุตส่าห์มาให้แล้ว
กูไม่เอาเอาไอ้นี่เป็นบัตรสิ
เออเออ
<laughs> อุตส่าห์มาให้แล้วนี่
แล้วบอกไอ้นี่หนีกูจะเข้าไปเอาแม่กับแก
เออเขาอุตส่าห์ให้เงินคุณคุณก็พูดดีๆสิคุณสมจิต
บอกมันหนีสิ แล้วไม่มีไปเบิกเงินผมจากเอทีเอ็ม
ถ้าตัวแม่น่ารักเลยอ่ะ
เออเห็นไหมเห็นไหม
มึงบอกกูว่าพูดยังไงมั่ง
เออผู้ผมผู้นี่ผมจำได้ทุกคำเนี่ยจำให้อุตส่าห์มาให้
เออ
ไม่แล้วมึง
แล้ว
เออ
มาถ่ายรูปทำไมอ่ะกูไม่รับอ่ะ
ไม่ได้
เออ
ได้บ้านกูไม่ให้มันอยู่อ่ะ
ถ่าย ไม่ได้ถ่ายมามามาพูด
เออ
อ้าวแล้วมึงบอกกูพูดยังไงกูจะเข้าไปเอาเอง
ดีๆก็ เดี๋ยวจะให้เนี่ย
แล้วพูดคำว่าอะไร
เออ พูดกับเขาดีๆ
นั่งอะไรของกูกลับมา
พูดดีๆเนี่ย
เออบอกว่าขอบคุณนะคะเออ
เออ กราบตีกูก็ไม่ให้
จะพูดไม่ดีก็ไม่ต้องให้นะ
หมดความหวังแล้วเนี่ยอุตส่าห์มาให้เนี่ย
เออเอาไง
ไม่เอาครับให้กูพูดกับ
ไม่เอาได้ยังไงแค่พูดดีๆคำเดียว
เออ เออ
ไม่ออก
อย่าได้ยินอย่าได้ยิน
เออ
คำดีๆนี่พูดเป็นไหม
กูไม่ได้กูไม่ให้
เออ
แม่ความคำดีๆพูดเป็นไหม
เออพูดดีๆกับเขาว่า
ไม่ไม่ได้
เขาให้เงินนะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์
ก็ไม่เป็นไร
เออ
มาพูดดีๆมาก่อน
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ต้องเป็น
เออ เออ
มึง
แล้ว
เอาไง
เอาอันนี้ไปมัดสิ
เนี่ยผมบอก
เอาเอาไปเขามาเรื่องอะไร
ว่าจะมามัดนี่
มามามานี่
เขาจะให้เงินคุณ
ไม่ไม่ กูถามว่ามึงจะเงียบปากก่อนไหม
เออ
เออเมียเมียถ้ามามาพูดดีๆ
เออ
ไม่ได้
จะเมีย เงียบเลย
เออเอาเอา
มามา
นี่คือว่ากูว่ามันเล็กน้อยนะเมืองการน่ะหมายถึงว่าให้พูดว่ายังไงกูถึงจะเดินเข้าไปเอาได้
เออเออเออไม่ใช่เด็กหน่อย
มาทาตัวด
คำพูด
ี
เออพูดไปเลยว่า
ไม่กล้าออกมารับผิดชอบ
ๆมาพูดดีๆ
กูไม่พูด
เออ
แล้วเมื่อเช้าบอกว่าจะไปจะตาจะตาไปพม่าไม่ใช่เหรอเนี่ย
บอกแค่นี้ออกไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ไม่ให้ผมอาบน้ำ
อ่ะ
บอกบอกว่า
เขาเจ้าผมไม่
เออเอาไงเธอบอกเธอ
บอกว่า ไม่ใช่เธอบอกว่าเธอจะไปตามพม่าไม่ใช่เหรอจะ
เออ
กูไปที่ไหนบ้านกูอยู่เมืองนอกอเมริกันนู่น
ไปอยู่กับผมไม่ใช่เหรอ
เมืองนอกอเมริกันเฮ้ยคุยให้มันเรื่องเดียวกันดิ
ไม่ใช่เธอบอกว่าเธอ เออเธอบอกว่าเธอจะไปอยู่กับผมไม่ใช่เหรอ
เอา เออเอา
ถามว่ามีเงินไหมผมมีเงินที่พม่านี่มีเงิน
เออเออ
ที่เมืองไทยนี่ไม่มีเงินเนี่ย
เออเขามีเงินนี่ไง
อุตส่าห์มาให้แล้วเนี่ย
ไม่เอา
เออ
เออคนละกันเนี่ยมันไม่
ไม่เอา
เออ
ต้องไม่ต้องทะเลาะแบบนี้หรอกเปเปแฟนกันนี่ไม่ต้องทะเลาะกัน
กูไม่ออกไปไง มึงเป็นแฟน
เออ
มาเลย
กูที่ไหน
เอาไงเอาไง
มึงเป็นแฟนตอนไหนกูไม่ให้
เปไฟ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
เออเอา
เอาเอาเอาปืนมาที่บอกหามึง
มาเลยมา
เออ
กูจะแทงออกคนไหนก็ได้
<laughs> เอาปืนมา
มาเร็วที่รัก
เอาปืนมา
ไม่ใช่กูมึงก็เข้ามาดิมึงทำกูก่อนดิ
ที่รักมาเร็ว
เออที่รัก
มึงไม่ใช่ผัวแม่มึงตายนะ
อ้าวอ้าวเขาเรียกคุณที่รักแล้วว่า
ไม่ใช่ผัวนี่กำลังจะเป็นไงกำลังจะเป็นผัว
มึงฟังกูก่อนแล้วกูจะอธิบายให้ฟัง
เออฟังแล้วฟังแล้ว
เออเออเออเอาเอา
มึงจะให้กูพูดคำไหนแล้วกูจะได้พูดตามคำนั้น
เขาบอกว่าขอบคุณมากครับบอกอย่างนี้ได้ไหม
เออเออ
แล้วพูดก่อนนึกเข้าไปเอาใช่ไหม
เออ
เออได้ได้พูดพูดก่อนแล้วมาพูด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 แบบพูดกับแกขอบคุณมากครับ
เออได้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 คุณสมจิต
แล้วรอนี่นะ
แบบนี้พูดไปเออรอนี่แหละ
เออเออเออ
ฟังสิ
เออฟังแล้ว
เออ เอา
คำพูดขอขอบคุณมากค่ะ
เออ
เอ
เออ
อนี่แหละแค่นี้แหละคุณ
แล้วอย่าเสือลื่นมาก
ขอบคุณมากครับทานได้แบบแบบน่าน่ารักน่ารักอย่างนี้ขอบคุณมากครับทานนี้แบบนะอ่ะทานนี้ขอบคุณมากครับโอเค
สมจิต เอ อ แค่นั้นแหละ เออเขาต้องการคำพูดนี้แหละคุณสมจิตเออ
รอรอทานนี้ รอทานนี้ เนี่ยเร็ว
คุณสมจิตก็พูดดีได้เห็นไหม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอ
โอเคน่ารัก
อแค่นั้นแหละจบแหม
เออมันพูดก็ทำตามพูดนะ
โอ้โห ลุ้นกันแทบตายยี่สิบบาท
เมื่อเช้า
ลุ้นแทบตาย
เมื่อเช้านี่แบบว่า
งงเลย แม่เป็นอย่างนี้แหละเขาเขาเขาจะขึ้นพักหนึ่งเดี๋ยวพอเขาก็จะใจเย็นนะคะเอฟซีเขาเป็นอย่างเงี้ยนะถึงบอกว่ากลายเป็น
ไม่ ระวังเองระวังไว้
เอ่อคนขำในบ้านแล้วล่ะ
ขอบคุณมากค่ะก็ลงมาด้วย
เรื่องเรื่องเงินเนี่ย
ให้พูดคำไหนก็พูดตามนั้นแหละเออ
เออแค่นั้นแหละคุณสมจิตเนี่ยน่ารักมากเลยนะเนี่ยฉันชมเธอนะเนี่ยสมจิต
เออ
เธอเก่งมากเลยเนี่ยเขาแค่ขอพูดเพราะๆแค่นั้นเองเขาก็ให้เห็นไหม
เนี่ยเขาก็ยอมพูดให้ไหม
ใช่ก็นี่ไงก็สมจิตพูดดีไงเขาถึงได้ให้สมจิตไง
มีแค่สิบบาท
เอ
ยืมนี่เอา
อ
มีแค่นี้ยังไม่ไง
ยืมก่อน
เอออ้าวเนี่ยยืม
ไม่ได้ไว้กินข้าวกินนม
อ่ะตั้งผม
ข้าว
อย่ายืมนะเอา มาเขาพูดมี
เออ
ขาดอยู่ยี่สิบบาทเลย
ยังไม่มีเลยป้า
มายืม
แล้วมันอยู่ข้างบนไงเอารถผักไปเข็น
เอาเอาไง
เออยืมก่อน
เอาก็ไปลงน้ำก่อน
ยืมก่อนเอา
เออ
โอ้โหกูได้เพิ่งกูจะได้มากูยากลำบาก
เจ็ด
น้ำกูยังไม่ถึง
สมเจ็ด
แล้วคนก็ออกไม่ได้
สี่สิบไปคืนเนี้ย
ไอ้เจ้ากินก่อน
สี่สิบไหมล่ะ
ยิ้มแป้นเลย
บอลนุ่มยังไม่ทำบอลยังไม่ตั้งหน้าตาดีเลยสิฮะ
เออ
จะไปจะไปจะไปพม่าใช่ไหม
เออเดี๋ยวลุงก็ออกมาได้สองรอบ
ผมผมจะกลับบ้านแล้วจะตามผมใช่ไหม
ตั้งไอ้ตั้ง
จะตามพม่าใช่ไหมเนี่ยผมจะกลับแล้วผมหายดีแล้ว
ท
เขาไปไหน
ที่บ้านวันนี้แหละผมจะขอ
แล้วเขามารอตรงไหนตรงนี้นะ
ำเออ
เนี่ยเนี่ยผมจะไปล่าที่เขาหรือว่าจะจะตาจะตามผมไหมเนี่ย
เออ
ผมต้องไปดอนสนามบินก่อนไปเยี่ยงคัน
เออ ไม่ใช่จะไปกับผมไหมเนี่ย
ยังไม่ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
ขอลุงปาไป
ไม่ใช่ไปก็ต้องไปได้ที่ที่นู่นมีเงินเยอะ
อืม ถามลุงปาไม่ต้องถามลุงปาหรอก
ต้องกลับไปชุบตัว
ที่บ้าน
อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่คุณสมจิตเอง
ก่อนดูใบหน้าก่อน
เออ
ตัดสินใจเองลุงปาไม่มี
เดี๋ยวผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปัญหาหรอก
แล้วเธอบอกว่าเธออยากได้เงินไม่ใช่เหรอที่พม่านี่มีเงินเยอะไปป่ะ
เออ เออไปเขาพาไปเที่ยวพม่า
เดี๋ยวย่าเขาถาม
เออ
ยังไม่มันเกี่ยวคนละเรื่อง
ขอลุงปาดิว่าให้ไปหรือเปล่า
เออเออ
ก็ต้องทำเขาอีกตัดสินใจเองไม่ได้เลย
ผู้ดูแลคือย่าย่าดิ
เออ
โอ้ดูแลมีคนดูแลแล้ว
แต่เขาดูนะโอ๊ย ฟังเหมือนนั้นทุกคน
สรุปว่าใครดูแลใครกัน
ไม่ใช่
โอ
แน่วะเนี่ย
ไม่ใช่
้ยเด็กเงินเราไปแล้วเนาะ
ใครป่วยวะ
ไม่ไปไปพม่าเลยเนี่ยจะ
มันมันดูแลอยู่
ก็ได้แล้วเงินแต่ว่า
ไปพม่า
เออมันบอกดูแลยาย่า
เนี่ยที่บ้านนี่มี
ร้อยสี่สิบบาท
ใครป่วยกันวะเนี่ย
เงิน
ผู้ดูแลคือยาย่า
ถาม
เออ
ผู้ดูแลคือผู้ดูแลไปแล้วบัตรอะไรของผมอยู่กับ
อ๋อ
ถามยาย่าก่อนให้ไปไหม
แกมันว่า กี่กี่ใบว่าเรื่องนี้สามใบกี่ใบ
อ๋อ อันนี้ขึ้นอยู่คุณคุณสมจิตนะคะเออคุณสมจิตตัดสินใจเอาเองเลยแต่
ถามว่า ไปเติมน้ำ น้ำมัน ของเขาเรียนจริง
ตัดสินใจเลยตัดสินใจเลยยังไงเนี่ยตกลงได้
คุณสมจิตเลย เออ
ถามผู้ดูแลก่อนเขาว่าญาติเอามาฝากว่ายังไม่หายนะป้านะ
ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาหาหาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่หายผู้ดูแลคือว่าถาม
เนี่ยจะไปเปล่าพม่าเนี่ย
เบอร์โทรที่หนึ่งก็สิบเก้านะก็
ไปไหม เออไปไหมไปไหม
เก้าสิบเอ็ดมากี่อะไรเก้าสิบเอ็ด
อืม
ก็รอที่
รออะไรอ่ะมันรอไม่ไหวแล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้ววันนี้จะกลับแล้วกะว่า
ร้อยสิบแปด
อืม
จะกลับแล้วจะไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้ไป
เออ
จะไม่ได้ไปเหรอ
อืม
เขาจะโฮมกันนี่กันหมดตั้งก็บอก
ไม่ใช่จะโชว์ไปที่พม่าไงมีเงินเยอะที่นู่น
หาเงินนะ
ที่เมื่อเงินมีเยอะที่วันนั้นเธอบอกว่าเธอจะไปแต่งงานกับผมที่พม่าไม่ใช่เหรอ
เออเอาไหมคุณคุณจิต เออ เออเอาไหมแต่งงานเลยเอาไหม
ไม่ต้องไปนะ
ฮะ
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
จะไปแต่งงานเนี่ยเมื่อวาน
เอาไหมเร็วๆเออไปเลยเดี๋ยวไป
ไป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  ไป
จะ
ถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวสมจิต
ไปป่ะ
ถามถามเขาโทรโทรถามย่าก่อนว่าจะให้ไปไหมสมจิตมันจะไปกับ
แล้วมันตัดสินใจไม่ได้
ไม่
ต้องโทร
เหรอเนี่ย
สมจิต
ถามย่าก่อนว่า
แล้วก็ต้อง
คุณสมจิต
ผู้หญิง
ไม่ไม่เกี่ยวเนี่ย
ไปเดี๋ยวถามลุงหมอปลาเลยเดี๋ยวลุงหมอปลามาถามลุงหมอปลาเลยว่า
ก็ต้องถาม เออจะไปป่ะ
หนูหนูจะไปพม่านะไปแต่งงานนะ
ไปป่ะ
ไปถ้าเขาให้ไป
เออได้ได้เดี๋ยวถามเดี๋ยว
เออ ไปป่ะ
ไป
ถามเลยเดี๋ยวถามเลย
เออไปก็ไปเลยไปแก่สิพาได้เลย
เออ
โอ้เขาที่จำได้ดีเลยบ้ามาเขา
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจอ
หน้าบ้าน
ที่นี่ที่นู่นมีเงินนะเดี๋ยวผม
ลุงลุงหมอปลาก่อน
ไปทำงานสิงคโปร์อะ
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแล้วจะกลับพม่าแล้ว
มาเล ตั้งร้านแล้วที่นู่น
เออไม่ใช่เธอเธอบอกว่าจะไปแต่งงานไม่ใช่เหรอ
ไม่เรียน
เออเออเออ
ฮะจะไปแต่งงานกับผมไม่ใช่เหรอ ฮะ
อ่ะจะถึงแล้ว
อืม
นะจะไปแต่งงานกับผมไม่ใช่เหรอบอกว่าฮะ
จะถึงเลขสิบเอ็ดแล้ว
อืม
ยังไม่ถึงอีกสองนาที
อีกสักนา
นาทีหนึ่ง
เออ
นาทีนึงได้มันไม่รอแล้ววันนี้ผมจะกลับแล้วไงวันสุดท้ายแล้ววันนี้
อีกสองนาทีเอางี้ยาย่าให้กลับไม่เป็นผู้ป่วยของยาย่า
ผู้ป่วยขอเยอะๆมาหายแล้วไม่ใช่เหรอสังเกตตัวเองที่หายแล้วไม่ใช่
หายแล้ววันนี้มันโทรมาอยู่ว่าส่งชื่อจริงมาให้มันต้องขี่รถมาแล้วก็มากินข้าว น้องเราก็สวย
อืมสวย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 
เป็นเป็นญาติเป็นฝ่ายเป็นของญาญ่าเพื่อแฟนเขาไปอยู่นั่นกับน้องนนท์
โอเค
อืมอืมอืม
ถามว่าผู้ป่วยคนนี้หายยังตอนนี้
หายแล้วไงดูดูท่าทางหายแล้ว
อืม
หายแล้วไม่ใช่เหรอ
หายยังป้าหายยัง
นะ
หายแล้ว
เขาไม่โทรบอกแล้วว่ายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามลุงหมอปลาอีกทีนึงเดี๋ยวรอลุงหมอปลาแป๊บนึง
เออ
ถามลุงปาก่อนว่าจะให้ไปรอที่แท็กซี่หรือเปล่าถ้า
ตกตกลงจะไปไหมเนี่ยตกลงจะไปไหมเนี่ยพม่า
ไป ถ้าเขาให้ญาติมารับ
อืม
ถ้าเขาไม่ให้ไปนี่ไม่ไปเลยเหรอ
ไปเมืองนอกก่อน
เออ
ไปเมืองนอกที่ไหนเนี่ย
เออ
สิงคโปร์ไง
มาตา ตาสิใจตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยแค่จะตีจะตาหนุ่มๆเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยจะไปสิงคโปร์เขาจะพาไปพม่า
แค่แค่จะตามหนุ่มๆแค่จะไปพม่านี่ก็ต้องไปถามเขาอีกเลยเหรอ
เออจะพาไปพม่าจะไปสิงคโปร์อะไรอ่ะ
อำเภอพม่า
เออจะไปพม่าไง
กัมพูชา
ฮะ